วันนี้วันที่หกสิงหาหกเจ็ดนะครับ วันนี้ ลุงเงาะวางเบ็ดเอาไว้ ตามลุงเงาะมานะครับ น้ำแห้งวันนี้ ฝนไม่ตกฝนหยุดตกน้ำแห้งก็เลยปักเบ็ดเอาไว้ ตามลุงเงาะไปดู ใส่เหงียเขียดเอาไว้นะครับ นี่เหลือแต่ก้าง ไม่ติดอะไรนะครับ ไปดู ต่อไปนะครับ ติดปลาอะไร นะครับ โอ้ปลาไหลครับปลาไหล ได้แล้วหนึ่งแต้มครับ ปลาไหลครับ นี่ครับปลาไหล ได้แล้วหนึ่งแต้ม โน่นปลาอะไรรู้ติด ตึ๊บตับตึ๊บตับ ตามลุงเงาะมาครับ โอ้โห ปลาอะไรครับพี่น้อง ตัวใหญ่มากนี่ เอาปลาช่อนครับปลาช่อน ช่อนใหญ่ครับ น่าจะครึ่งโลครับตัวนี้ เนี่ย ตัวที่สองครับ หนึ่งแต้มครับ สำหรับวันนี้อีกสองแต้มแล้วครับ ตามลุงเงาะไปเรื่อยๆครับ อ้าวเจอแล้ว แหมหมานจริงๆวันนี้ แต้มที่สามครับปลาช่อนเหมือนเดิมครับ โอ้โห ปลาช่อนครับ นี่แหละ น้ำลด ปลาช่อนเพียบเลยน้ำลด ตัวนี้ก็น่าจะครึ่งโลนะครับ น่าจะครึ่งโลจะได้ นี่ครับ เปรียบเทียบ ระหว่างแขน เปรียบเทียบกันนะ ระหว่างแขนลุงเงาะกับปลาช่อนนะครับ ไปตามไปอีกครับ ไม่รู้ปลาอะไรติดโน่นอีก โอ้ปลาช่อนเหมือนกันครับ นี่ครับ เป็นลูกปลาครับทีนี้ ลูกคอกครับปลาลูกคอกมาติด ตัวเล็กครับ สงสัยจะปล่อยตัวนี้ ตัวเล็กเกินนะครับ ปล่อยแน่นอนครับตัวนี้ ปลดไม่ได้ ปลดข้างบน เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสำหรับ คอนเทนต์ หาปลาวันนี้ไม่รู้จะ สร้างคอนเทนต์อะไรนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ตัวนี้ปล่อยนะครับ ตัวเล็กเกิน ตัวใหญ่เอาอยู่นี่ตัวเล็ก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ